นี่ไง มีหน้าใช่ไหมว่ามีหน้าทำไมวันนี้มีแต่เรื่องเกาะกูดท่านจุลเจิมไง หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เฟซบุ๊ก 1,500 ไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้าข้าศึกฮึกเข้าระดมโจมตีนาวีนี้รบรับอยู่ ท่านใหม่บอกว่าหลายคนคงวิตกว่าหลังจากฮุนเซนมาพบทักษิณหลังจากนั้นอุ๊งอิ๊งและคณะรัฐบาลจะบินไปเจรจากับรัฐบาลกัมพูชา คงวิตกใช่ไหมว่าคงมีการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล 26,000 ตารางกิโลเมตรที่ยังไม่แบ่งอาณาเขตชัดเจน และประเทศไทยเราอาจต้องเสียเกาะกูดซึ่งเป็นของเรารวมถึงเสียอาณาเขตทางทะเลและทรัพยากรในดินแดนไทยรวมถึงเกาะกูดให้กัมพูชาก็เป็นได้ในอนาคต ท่านใหม่ก็เลยเสนอแนะว่ามีกองทัพเรือเท่านั้นแหละที่จะปกป้องป้องกันเป็นไม้ขัดขาได้และเพื่อไม่ให้เราเสียเกาะกูดให้กับเขมรในอนาคตผมมีความเห็นว่าทหารเรือ โดยกรมนาวิกโยธินควรตั้งฐานปฏิบัติการที่เกาะกูดสัก1 หรือ 2 กองพันที่เกาะกูดและเอาเรือรบหลวงช้างและเรือรบหลวงนเรศวรจอดลอยลำหน้าเกาะกูดเพราะเป็นของประเทศไทยเราไม่ใครลุกลามแทนที่จะจอดที่อ่าวสัตหีบดูซิว่าเขมรจะว่ายังไงถ้าเพื่อไทยไปเจรจา ไปกันใหญ่เธอ ไปกันใหญ่